สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำปลากระพงทอดน้ำปลากันนะครับ นะฮะหน้าตาก็จะ ประมาณนี้ดูใกล้ๆ ไป ไป ก็นึ่งนะครับ จะใส่ปลา นะครับ นี่ปลากระพงเนาะซื้อมาจากตลาดนะครับโลหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้แม่ค้าเขาชำแหละมาให้แล้วจริงๆแล้วไม่ต้องเชือนอย่างนี้เนาะนะครับ แค่แล่เอาประมาณนี้แต่บอกเขาไม่ทันเนาะเขาจัดการให้เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ ก็แล่แล้วเรียบร้อยเนาะควักใส่ควักพุงแล้วก็ ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยเนาะอันนี้ผมเอา ช้อนขัดขัดออกเนาะพวกเลือดพวกอะไรดำๆนะครับเวลาทอดมันจะได้สวยๆเนาะนะครับ นะอันนี้ปลากระพงหนึ่งกิโลเนาะอันนี้ออกมาจากตู้เย็นนะครับซื้อมาเมื่อวันก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนการทำเราจะทำยังไงไปดูกันเลยนะครับผม นี่เนาะแป้งมันนะครับ จะโรยตัวปลานะครับ บุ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 ครับ เวลาทอดมันจะได้กรอบๆฟูๆนะฮะ ซ้ายขวาทาแป้งหน่อยนะครับซ้ายขวาครับ มันจะได้ไม่ติดกระทะเนาะนะครับ ตัวใหญ่มากเลยเคียงเลย อ่ะนะครับเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปทอดกันดีกว่าเนาะ ครับน้ำมันที่จะใส่มรกตนะครับ ใส่ขวดหนึ่งไปเลยวันนี้พอปั๊มตัวใหญ่ น้ำมันเดือดแล้วก็ใส่ปลาลงไป เดี๋ยวรอให้มันสุกอีกด้านหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมากลับอีกด้านนึง ทีนี้เราก็มาดูนะมากลับกลับด้านได้หรือยัง มาดู ไม่ติดกระทะแล้วนะครับก็ประมาณนะว่าเดาว่าข้างล่างมันสุกแล้วเนาะเราจะกลับด้านแล้ว อึอึ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ครับ เดี๋ยวให้ทางนี้สุกนะนะครับ นะครับก็น่าจะสุกแล้วเนาะเดี๋ยวมาดูกัน อูอมลึกกึกกึ๋ย ทำไมต้องเรียกว่าปลากระพงทอดน้ำปลาอันนี้ผมทอดน้ำมันนะ นะฮะหน้าตาก็จะ ประมาณนี้ดูใกล้ๆเข้าใกล้ๆโอ้ย เนาะนะครับเดี๋ยวพักให้สะเด็ดน้ำมันก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำยำราดกันนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีนะครับนี่พริกซอยนะครับ หอมผักชีเนาะครับ หอมแดงซอย นี่ถั่วคั่วเนาะอันนี้คั่วเองเรียบร้อยครับ ก็ มีมะม่วงเปรี้ยวอันนี้มันเกือบสุกแล้วเนาะมันอยู่ในตู้เย็นนะครับนานหน่อยก็มี มะนาว ก็น้ำปลาแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ มีน้ำตาลมะพร้าวเนาะนะครับเดี๋ยวขั้นตอนการทำไปดูกันเลยเนาะนะครับ น้ำตาลมะพร้าวผมใส่หนึ่งช้อนเลยนะ หนึ่ง น้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะครับ เดี๋ยวบดก่อนเนาะ มะนาว มะนาวนะครับ มะนาวใส่ไปลูกหนึ่งแล้วเนาะนะครับต่อด้วยก็ หอมแดง พริก ประมาณแปดเม็ดแล้วแต่ชอบแล้วกัน แล้วก็ถั่วคั่ว ตักเครื่องแล้วนะเราทำเองเนาะ ต่อด้วย มะม่วงเปรี้ยว มันเปรี้ยวนะมันเหี่ยวแล้วมันอยู่ในตู้เย็นนานไปหน่อยเนาะนะครับ ก็ หอมซอย คลุกเข้าหน่อยนึงเนาะ นะ ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ ทีนี้เราจะมาทำน้ำราดกันเนาะนะครับ น้ำปลานะฮะนี่ผมใส่ประมาณ สี่ช้อนเนาะสี่ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาล หนึ่ง น้ำตาลสองนะครับ น้ำตาลทรายสองนะนะครับแล้วก็ น้ำตาลมะพร้าวอีกประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะเนาะนะครับ นี่เราก็มาเคี่ยวกันเนาะ ต้องคนด้วยเนาะนะครับเดี๋ยวมันจะเหนียว นะครับก็นะประมาณนี้เนาะนะครับอย่าให้มันข้นมากนะครับเดี๋ยวมันจะเหนียว ปิดไฟเลย ครับ โอเคเรียบร้อยน้ำราดเนาะ นี่ก็มาจัดใส่จานกันเนาะนะครับ ปลา น้ำราดครับ แล้วก็นี่นะครับ ที่เราทำไว้เนาะนะครับ โอเคนะครับเป็นอันว่าเสร็จพิธีนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะนะครับเพจแซ่บนัวหัวล้านแล้วก็ YouTube Channel แซ่บนัวหัวล้านขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ